สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ที่ปรึกษากมธ.ปปช.ปล่อยของ เมื่อรองนายกบอกให้ลืมอดีต และ สองร้อย ล้านชิ้นไม่เคยมี นายสมชัยศรีสุทธิยากร ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ประพฤติมิชอบ หรือกมธ.ปปช.ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก โดยมีเนื้อหาดังนี้ เมื่อรองนายกบอกให้ลืมอดีตและ สองร้อย ล้านชิ้นไม่เคยมี การเก็บข้อมูลตัวเลขการส่งออก สามารถค้นได้จากรายงานสถิติการส่งออกของกรมศุลกากร รหัสพิกัดศุลกากร หก สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ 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 หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ และ หก สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง หน้ากากอนามัยอื่นๆ ตัวเลขในรอบ สาม เดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ ถูกส่งออก ยี่สิบแปดจุดเก้า ตัน หรือ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัมและหน้ากากอนามัยอื่นๆ สี่ร้อยหกสิบห้าจุดเก้า ตัน หรือ สี่แสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม รวมตัวเลขส่งออกหน้ากากอนามัยทุกประเภท ในรอบ สาม เดือน คือ สี่ร้อยเก้าสิบสี่จุดแปด ตัน หรือ สี่แสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง กิโลกรัมหากคำนวณตัวเลข ซึ่งอ้างอิงจาก อเมซอน หน้ากาก หนึ่ง ชิ้น หนัก สองจุดหนึ่ง กรัม สาม เดือนที่ผ่านมา เราส่งออกหน้ากากอนามัยทุกประเภท รวม สองร้อยสามสิบห้าจุดห้า ล้านชิ้น เป็นของเดือนธันวาคม สี่สิบจุดหก ล้านชิ้น เดือนมกราคม เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านชิ้น และเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นเดือนที่มีการประกาศห้ามส่งออก หนึ่งร้อยสามจุดห้า ล้านชิ้น หน้ากากที่ส่งออกทั้งหมดเป็นหน้ากากทางการแพทย์ สิบสามจุดเจ็ด ล้านชิ้น และหน้ากากอื่นๆ สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านชิ้น คำถามคือ หนึ่ง จริงหรือที่หน้ากากทั้งหมดเป็นลิขสิทธิ์ต่างประเทศ ห้ามจำหน่ายในประเทศ สอง การเร่งส่งออกในช่วงก่อนประกาศห้ามส่งออก มีการให้ข้อมูลวงในแก่บริษัทที่มีผลประโยชน์ ร่วมกับข้าราชการหรือฝ่ายการเมืองหรือไม่ สาม ณ วันนี้รัฐบาลทำอะไรกับปัญหาดังกล่าว ใช้อำนาจในการสั่งให้ผลิตเพื่อช่วยเหลือคนที่ขาดแคลนในประเทศ ห้ามส่งออกทุกกรณีแล้วหรือยัง หรือยังปล่อยให้รั่วออกไปเช่นเดือนกุมภาพันธ์นับหนึ่งร้อยล้านชิ้นอีก พรุ่งนี้ผมคงเอาข้อมูลเหล่านี้ เสนอต่อกมธ.ปปช.และใช้เป็นประเด็นซักถามหน่วยราชการที่ส่งคนมาชี้แจงครับ รองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร ศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนา มหาวิทยาลัยรังสิต ที่ปรึกษากมธ.ปปช. สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้านาฬิกา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ